เออ
ไหนมึงหาย
ไหนสักตรงไหนมา
อ๋ออ๋อปกรอยสักก่อน
ไหนสักตรงไหน
ยกให้หนูหน่อยเจ้าเจ็บ
ที่สวยป่ะ
กลัวเจ็บ
แต่สวยนะ <coughs> มันสักสวย
เดี๋ยวเอาครีมเข้าไปครับ
เออ หัวอึดจัง มานี่หันหน้ามา
อาจารย์ทำทำสองวันติดๆแล้วอาจารย์เจ็บคอ
ไม่เป็นไรผมต้องใช้นี่ นี่ใครเนี่ยมาเนี่ย
เขา
จบ
เขา เขา นี่อันนี้เข้ามาหาอาจารย์ใช่ไหมเชิญมานี่
หันหน้ามา
หันหน้าไปหาอาจารย์
ดูหลับตานะให้พี่ถือไว้ มึงเข้มแข็งไว้ไอ้สัตว์มึงต้องหายเหี้ยมึงสักแล้วไอ้สัตว์ คุทธะ ยักษาต้องคุ้มครองมึงด้วย เข้าใจนะเข้มแข็ง
แข็งแข็งจนไม่รู้จะยังไงยังไงแล้วมันให้ไป
โจ เตรียมพริกป่น
ขอร้องอย่าทำร้ายกันอีกเลยนี่ก็ทรมานมากแล้ว
เตรียมพริกป่น
ไม่ขอพริกไม่ขอเอาอะไรช่วยหนูไปเกิดนะไม่อยากอยู่แล้วจะไปเกิด มันทรมานไม่ไหวแล้วจะไปเกิดจริงๆนะช่วยหนูนะ
เฮ้ย แน่นะ
แม่จะไม่อยู่แล้วมันไม่ไหวแล้ว
ไปนะ มึงจะเอาอะไร
ไม่เอาอะไรจากมันแล้วสงสารมันไม่ไหวแล้ว
เจ็บนะ
เจ็บแล้วทรมานไม่เอาแล้ว
แน่นะ
แม่ไม่เอา
มาเนี่ย ไปเกิดนะเว้ยเฮีย บุญที่กูมีเยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ยไอ้มึงเนี่ยไอ้เหี้ย หลุดพ้นจากสถานการณ์ของพ่อมดหมอผีเว้ย รู้ป่ะ ไปเกิดไหม ตอนก่อนไม่เกิดมึงต้องไปนรกก่อนนี้อ่ะยอมไหม เวรกรรมอันใดที่มึงเคยได้ทำนะไปชดใช้กรรมซะเข้าใจไหม ออกจากร่างนี้ไปซะมึงเข้าใจไหม รู้ไหม เข้าใจไหม มึงถอยไปจากร่างนี้เลยอันนี้คืออะไรที่กูบอกมาที่สุดเลย รู้ป่ะ ไปรู้ป่ะ วันนี้วันพระก็จริงแต่ว่านรกก็มีทำงานอยู่จงมารับวิญญาณดวงนี้ออกไปซะ ที่อยู่ในกายนี้นะให้คุทธะนะแล้วก็ให้ยักษาเนี่ยแม่งปกรักษามัน รู้ป่ะไปออกไปถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไป ถอยออกไป ถอยไป ถอยไป พ่ออาวุธ ไม่มีอะไรทำมึงได้ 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 ไม่มีอะไร ไปอาตมอน อ๋อไอ้เหี้ยจบ ไปแล้วยิ่งกระเป๋าอีกที่หาย เออ เอามา